สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ เดี๋ยว พอดีเห็นฝากระโปรงมันเก่าๆเนี่ยนะครับเป็นรอยแตกลายงาด้วย เนี่ยนะครับแล้วก็ดูข้างนู้นกัน สีมัน มันปูดปูดมันแบบ เนี่ย แล้วก็ ตอนแรกผมว่าจะ จะจะจะทำสีฝาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เนี่ยเป็นรอยแบบเยอะแยะเลยทั้งแผ่นอ่ะ เนี่ยนะครับก็เลย ตัดสินใจ เดี๋ยว ทำคาร์บอนเลยแล้วกัน เนี่ยก็ อันนี้เดี๋ยวเตรียมถอดฝาแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมถอดฝาทำคาร์บอนแล้วก็ ใช้เวลาประมาณ สองสามวันเดี๋ยว เปลือยฝาวิ่งเลยเพราะว่าวิ่งอยู่แถวเนี้ยก็ไม่น่าเป็นไรมั้ง เนาะวิ่งซื้อกับข้าววิ่งอะไรเงี้ยพอแค่นั้น ซื้อกับข้าวซื้อ ซื้อของทำงานซื้ออะไรก็ ถอดฝาทำเดี๋ยวจะต้องลอกสีก่อนนะครับ วันนี้เอา เอาแค่นี้ว่าว่าว่าเราถอดฝากันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาทีละขั้นตอนเลยก็คือ เดี๋ยว เป็นคลิปเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม อะไรอย่างนี้ไปนะครับยันเสร็จก็ พ่นแลกเกอร์ อะไรแบบนั้นก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นวิธีหุ้มนะฮะก็คงหุ้มเป็นคาร์บอนฝากระโปรงคงทำเป็นลายสองธรรมดา ลายสองทั่วๆไปแล้วก็เดี๋ยวเก็บงานของ ของพี่จุกด้วยเนี่ยนะครับหุ้มไว้ละแล้วก็หลายๆชิ้นเลย ก็ทำพร้อมกันไปเลยทีเดียว ก็เนี่ยเอาเป็นลายสองธรรมดาเนี่ยนะครับเป็นลายสองแบบนี้ คงไม่ได้ทำเป็น เอฟ วัน เป็นอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมมองว่า เอฟ วัน ก็เป็นพักๆเดี๋ยวพอเบื่อมันก็ ก็ต้องมานั่งทำใหม่อีกผมไม่มีเวลาทำขนาดนั้นเอาเวลาไปทำงานให้ลูกค้าดีกว่านะครับก็ เอาเป็นลายสองผมว่ามันมันมาตรฐานดีแล้วก็เนี่ยมีงานส่งหลายชิ้นเลย เก็บงานส่งด้วยคือหลายๆคนคงแบบว่าอาชีพผมทำอะไรผมทำคาร์บอนครับ เนี่ยแต่ส่วนมากผมจะทำเป็นเพียวนะเพียวคาร์บอนอันนี้ยังไม่ได้ปัดเงา อันนี้เป็น เป็นครอบถังตัวหน้าของ แซด เอ็กซ์ สิบ นี่นะครับงานเสร็จแล้วหลังมันก็จะเป็น หลังมันก็จะดำๆมีเสร็จแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดู หลังมันจะเป็นดำๆครับผมจะจะพ่นหลังดำไว้ เนี่ยผมจะเก็บหลังเป็นแบบแบบนี้นะครับ อันนี้คืองานเสร็จแล้วรอส่ง นี่เป็นการลอยถัง อันนี้ของ เอส พัน สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวฝากระโปรงผมคงใช้วิธีหุ้มเอา ไม่ทำเพียวหรอกเพราะว่าถ้าทำเพียวไปคือมันต้องขึ้นโมนแบบเนี้ย แล้วพอขึ้นโมนแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่า ชาติไหนผมจะขายได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่มีโครงตัวในด้วยคือถ้าเกิดถ้าถ้าทำเพียวมันต้องมีโครง เนี่ยพวกโครงด้านในอะนะครับก็ถ้าเกิดถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะต้องเลาะเลาะฝาตัวนี้ออกแล้วก็มาใช้โครงเดิมซึ่งถ้างั้นหุ้มไปเลยดีกว่า ก็เลยเอาเป็นหุ้มดีกว่านะฮะ ประหยัดต้นทุนประหยัดเวลา ที่จะต้องมานั่งแบบว่า ขึ้นโมนขึ้นอะไรใหม่เอาเวลาไปทำงานให้ลูกค้าดีกว่าก็คืออันนี้ก็คือทำพร้อมๆกัน กับงานของ ของพี่จุกนะครับเป็น ดี เอ็กซ์ บ้านใหม่ทั้งคันข้างใน ภายในใหม่ทั้งคันเลยก็ ทำพร้อมๆกันไปแล้วก็เดี๋ยวมีบังโคลนเจ้าเบียร์ด้วย บังโคลนหน้าของเบียร์เขาของอ่า นินจาสี่ร้อยนะฮะรับมานานละแล้วก็พอดีฟ้าฝนมันไม่เป็นใจก็เลยไม่ได้ทำกันอะไรอย่างเงี้ยจะทำจะทำแล้วก็งานเละทุกทีเพราะว่า งานหุ้มมัน ผมทำนอกนอกร้านถ้าเกิดถ้าทำในร้านมันกลิ่นมันแรงอะครับมันจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าผมนอน นอนข้างบน จะอยู่ไม่ได้กันนะฮะก็เลยเดี๋ยวเอาเป็นหุ้มกันดีกว่าวันนี้ ก็อันนี้เตรียมให้ดูชิ้นงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวถอดฝา แล้วเดี๋ยวเริ่มขัดเริ่มอะไรให้ดูกันอีกทีหนึ่ง
ทำอะไรครับ
มัน มันก็ต้องเจียให้ให้มันออกอะเพราะว่า มัน
หนามาก
สี ใช่สีพวกนี้มันมันหนา
ดูดูแต่ละชั้นดิ รู้สึกว่าเหมือนมันมีสีแดงด้วยแดงหรือส้ม
ใช่ แดงก็คือสีโป๊
หืม
แดงคือสีโป๊สีเหลืองคือสีรองพื้น
สีอันนี้
ใช่คือสีรองสีรองพื้น เนี่ยมันต้องเจียให้ถึงเนื้อเหล็กเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคือสีมันทับทับกันมาหนาถ้าเกิดถ้ามันเป็นสีเดิมๆโรงงานอ่ะที่มันผ่านการอบโดยห้องอบมาเราสามารถราดเรซินได้เลย แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ไงเพราะว่าถ้าราดไปพองขึ้นมาแน่
อืม
พอพองก็เละไม่ได้มันก็ต้องเจียออกทั้งบานเนี่ยเจียเนี่ยเจียก็ครึ่งวันละ
อืม
เนาะเอาโอเคเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวอาจจะเป็น
โอเค
อี พี สอง อี พี แรกเอาแค่แค่นี้ก่อนคร่าวๆแล้วกันก็ฝากรอติดตามดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
อืม ครับ
ใช้น้ำยาลอกสีแทนนะครับเพราะว่าเจียไม่ไหวจริงๆเจีย ผมเจียได้ประมาณประมาณชั่วโมงหนึ่งได้แค่นี้ เนี่ยแล้วก็เลยเอาน้ำยาลอกสีลอกเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวน่าจะลอกสักสองรอบน้ำยาลอกสียี่ห้อนี้ เนี่ยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะยังไงเดี๋ยวฝาก กดติดตาม เพิ่มเติมรอดู อี พี สองนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างโอเคขอบคุณมากๆครับ